สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวม็อบพามาเบิ่งการเตรียม แปลงนะครับปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับพี่น้อง ปั้นนะครับพี่น้อง อยากให้ดีต้องเอาน้ำเข้าให้เต็มนะครับแล้วก็ปั้น พอปั้นเสร็จแล้วก็ค่อยเอาหญ้าโรยนะครับหญ้าโรยแล้วก็เอา หาไม้ หาไม้ คมหญ้าลงให้ติดดินนะครับพี่น้อง ก็ต้อง ปลูกหน้าตมดีนะพี่น้อง ปลูกหน้าตมดีกว่ามันเกิดดีกว่านะพี่น้องเกิดดีกว่ากัน เกิดดีกว่ากันหลายนะครับ อันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับพี่น้อง คันฝนตกก็ถือว่าโชคดีนะครับ อู้เหยียบตอไม้นะพี่น้องเจ็บ โอ้ หางบ่ลงนะครับพี่น้อง จะข้าง หางข้างนะครับ เดี๋ยวรอแก้ไขก่อนนะครับ เตรียมดินนะครับพี่น้อง ที่ปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ว่า สิเกิดดีปานใดนะครับอันนี้ให้เบิ่งการเตรียมดินก่อนนะครับ ให้ต่อกันขึ้นไปเทิงนั้นปลูกแล้วนะครับพี่น้อง กะ จำเป็นนะครับ เวลาตัดก็บ่ต้องไปหาไกลนะพี่น้องประหยัดเวลานะครับประหยัดต้นทุนนะครับ ปลูกประมาณสองงานนะครับพี่น้อง สองงานกว่า น่าจะบ่ฮอดไร่นะครับ หรือผมสั่งหญ้ามาหน่อยนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ รถเป็นหยังเนาะ คือจั่งบ่มีกำลังนะครับ นี่นะครับ ปั่นเอาเลยนะครับพี่น้อง ปรับหน้าดินให้มันเสมอกันแหน่เท่าที่สิปรับได้นะครับ แล้วก็ตีดินเอาเลยนะครับ โอ้ ฝนมาแล้วนะพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ตกมาแห้งโลดนะพี่น้อง ให้บ่ได้สูบน้ำนะครับ โอ้ มาแล้ว นี่นะพี่น้อง โอ้ ตกมาแห้งเลยนะครับ บุญบั้งไฟนะพี่น้อง อยู่บ้านนาเล่า อำเภอวาปี จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตกใส่บุญบั้งไฟนะครับเนี่ย ตกมาแห้งนะครับ อืม เออ ดินเหนียวนะพี่น้อง ดินทรายแถวนี้เป็นดินทรายนะครับ มันสิเหนียววะ คือปั่นยากแท้แนวใด มันหนืดวะนะครับพี่น้อง น้ำมันบ่หลาย ก็ปลูกได้หลายแบบนะพี่น้อง พี่น้องหรืออาจจะไถ ไถแล้วก็ท่อนพันธุ์หว่านนะครับพี่น้อง แล้วก็ปั่น เอาโรตารี่ปั่นก็ได้คือกันนะครับ แต่ว่าน้ำก็ต้องให้นะพี่น้อง คันเอาน้ำให้แบบแช่ไว้ หกเจ็ดคืนนะครับ ซุ่มที่ปั่นลงไปลึกก็จะเน่านะครับ อันที่โผล่ดินหรือพ้นดินขึ้นมาถูกแดดก็สิแห้งนะครับพี่น้อง แห้งก็บ่เกิดนะครับ นั่นคือข้อเสียนะพี่น้อง ต้องให้น้ำพอดีนะครับ อัตราการเกิดก็จะบ่ดีเท่านาตมนะครับ นาตมเนี่ย เนี่ย ปั้นตมเลยนะครับพี่น้อง คือเราสิดำนา หว่านแล้วก็หาไม่หยังคมหญ้าลงนะครับ ให้ติดดินนะครับ เอาน้ำใส่นะครับพี่น้อง น้ำแช่ไว้จัก หกเจ็ดคืนนะครับ พอหกเจ็ดคืนแล้วปล่อยถิ่มเลยนะพี่น้อง ปล่อยให้มันแห้งเลยนะครับ บ่ต้องย้านมันบ่เกิด เพราะว่าน้ำแช่เนี่ยคืนที่สี่เนี่ยรากเริ่มออกแล้วนะครับ พอห้าหกเนี่ยเริ่มออกมาหลายนะครับ ใบสิเน่านะครับพี่น้อง แช่น้ำ หกเจ็ดคืนเนี่ยใบสิเน่ายอดสิเน่านะครับ แต่ว่าต้นน่ะจะบ่เน่านะครับ แต่ว่าท่อนพันธุ์หญ้าเนี่ย ที่สิเอามาเฮ็ดท่อนพันธุ์เนี่ยต้องอายุสองเดือนนะครับพี่น้อง สองเดือนคอที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็สิได้คอหลายนะครับพี่น้อง คันสามเดือนสี่เดือนก็สิยาวนะครับ หญ้ามันสิยาวมันสิหว่านยากนะครับ ปั่นดีอยู่นะครับพี่น้อง จอห์นเดียร์นะครับ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ดีนะครับพี่น้อง ห้าสิบแรงนะครับ ต่อไปก็น่าจะบ่พอกินก็ยังหน่อยนะพี่น้อง พอได้เสริมช่วงหน้าเฮ็ดนานะครับ ได้เสริมก็ยังดีนะพี่น้อง เป็นหยังบ่าวม็อบคือเรียกปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ หญ้าแพงโกล่าหนึ่งโปรตีนสองโปรตีนสูงนะครับ สองสามารถตัดและตากแดดไว้ให้กินก็ได้นะครับพี่น้อง คันกินบ่ทัน สาม สามารถตัดแล้วก็เอาให้กินได้เลยนะครับบ่ต้องเมื่อยหลายเทื่อนะครับ คันเป็นหญ้าเนเปียนะพี่น้องตัดแล้วก็ต้องมาบดให้กินอีกนะครับตัดแล้วก็ต้องเอามาบดบดแล้วก็เอาไปให้กินนะครับมันก็เมื่อยหลายเทื่อแต่มันก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ คนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ เพราะว่ามันได้หลายนะครับพี่น้องปลูกไร่หนึ่งอ่ะมันสิได้หลายกว่าหญ้าแพงโกลา สามารถบดใส่ถุงหมักไว้ให้กินก็ได้นะครับพี่น้องคันกินบ่ทัน โอ้ตกมาแห้งๆเด้นะครับพี่น้อง อย่าหุ่นตกคอยหลายลิ่นๆซื่อๆนะครับ ลิ่นๆพอรำคาญซื่อน่ะ แล้วปั่นเกียร์สูงบ่นะครับพี่น้องมันเลยคือรถบ่มีแรง คือบ่ใส่รอบเกียร์ต่ำๆจักหน่อยนะพี่น้องหรือรอบปั่นมันช้า หรือมันใส่รอบเครื่องสูงนะครับคันเกียร์ ช้า นี่นะครับพี่น้อง ใกล้แล้วแล้วนะครับ พอแล้วบ่าวม็อบก็สิเอาหญ้ามาหว่านนะครับ ไปนะครับพี่น้องแล้วแล้วนะครับ อึบอึบ ก็ดีนะพี่น้องผู้ใดสิปลูกให้งัวให้ควายนะครับให้แพะให้แกะก็ได้นะพี่น้อง แล้วนะครับพี่น้อง ใกล้แล้วแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผู้ใดสนใจ ครีมสูนเขางัวนะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับขวดละร้อยนะครับ เทราดหลังเลยนะครับพี่น้องขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับ ใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายใน เห็บเหากากเกลื่อนนะครับพยาธิ ผิวหนังพยาธิลำไส้พยาธิตับใส่ได้นะพี่น้องขวดละร้อยค่าส่งห้าสิบบาทเก็บปลายทางเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ ยาไล่แมลงแม็กเวลนะครับขวดละร้อยซีซี ขวดละสองร้อยเงินโอนนะพี่น้องเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ฉีดตามตัวงัวนะพี่น้องตามคอกตามตัวงัวนะครับ ไล่แมลงนะครับ ไม้เกางัวแปดร้อยห้าสิบบาทนะพี่น้องสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับรับประกันบ่เป็นสนิมนะครับ สนใจฟางหญ้าแพงโกล่านะครับ ท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่าแพงโกล่าอัดแห้งนะครับติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับโดยขึ้นเบอร์โทรให้นะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ลากันเพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ